สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับเราหลังจากที่วันนี้ไม่ได้เปิดตลาดนะครับ เพราะว่าเป็นวัน วันที่ เสียของราชการก่อนหน้านะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ รำลึกถึงความสูญเสียนะครับ จะเห็นว่านะครับราคาต่างๆก็เขียวแดงเขียวแดงนะครับ วันนี้เราก็เลยจะไปดูนะครับ NVDR นะครับเพื่อ เก็งกำไรนะครับว่า NVDR นั้น บ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับและจังหวะของ NVDR นั้นจะต้องเข้าหรือ จัดการกับเขาอย่างไรนะครับ โดยที่เราจะดูที่ Net Top Buy นะครับหรือ Top Net Buy ของ NVDR นะครับ โดยตัวแรกนะครับจะจะดูแค่ห้าตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น TTB นะครับโดย นักลงทุนต่างประเทศเก็งกำไร TTB นะครับ โดยเข้า volume มาทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า จุดห้าเก้า เอ็ม นะครับ ก็ M ก็คือ ศูนย์หก ตัวนะครับ โดยนะครับถ้าเราดูตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ indicator ที่เราดูประจำนะครับ ใช้เรียกประจำแล้วก็ดูค่าต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของ TTB นั้นมีโอกาสที่จะ ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ โดยที่การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เพื่อเลือกข้าง แล้วตอนนี้ราคาก็ยืนอยู่เหนือ Bollinger Band ก็บอกว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ราคาของตัว TTB นี่ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ที่ Linear Regression สูงสุดของเขานะครับ ก็ยินดีด้วยกับท่านที่กำลังเก็งกำไรของ TTB เห็นได้จากนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ไปที่ข้างบนหรือไปที่ zero นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปนะครับ volume ขาเข้านะครับ volume นักทุนภายในประเทศเข้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่สอง million นะครับ ส่วน volume นักทุนต่างประเทศนั้นก็ เจ็ดสิบเก้า ห้าเก้าจุดห้าเก้า million นะครับ โดยนะครับมี A A มี เอ ดี เอ็กซ์ นะครับอยู่ต่ำกว่า อยู่ต่ำกว่า ดี เอ ลบนะครับ ก็หมายความว่าราคามันยังคง ยังดูเหมือนว่ายังคง sideway ขึ้นไม่ได้สุดนะครับ แม้ว่าตอนนี้นะครับมัน indicator ต่างๆ จะอยู่ในจังหวะที่อนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไปได้ขณะทุกขณะนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เอ็ม เอ ซี ดี นั้นราคายังติดลบ นะครับ แล้วก็แต่ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ก็บ่งบอกว่า ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปชน zero เมื่อไหร่นะครับ แล้ว RSI ยืนอยู่เหนือ ห้าสิบสอง โดยมี volume เข้านะครับทั้ง สอง ตัว แล้วก็มี ADX ยืนอยู่เหนือเส้น DI ลบราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จับตาหรือให้เก็งกำไรดูนะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับสำหรับตัวที่ สอง ก็คือ CRC นะครับหลังจากนะครับ CRC นะครับนักลงทุนต่างประเทศดูแล้วเก็งจังหวะจังหวะก็จะเห็นว่า Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันนะครับ แล้วก็ Parabolic SAR เป็นวันแรกที่ลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ Parabolic SAR อยู่ตรงนี้เป็นจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็บอกบอกว่าราคามันจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับเห็นได้จากอะไรครับ MACD ก็ sideway ขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็ RSI ยังอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ ถือว่ายังไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนกับว่ากำลังเตรียมตัวที่จะพุ่งขึ้นไปให้มันเหมือนกับว่าเรามาดูก่อนก่อนหน้าก่อนนะครับ ก็เหมือนกับนักทุนต่างประเทศเข้าเก็งกำไรในพวกจังหวะนี้ก่อน เพื่อทำกำไรถัดไปนะครับ คือถ้าตัวนี้เราเห็นว่ากำลังมันกำลังจะพุ่งขึ้นไป เราก็เข้าเก็งกำไรไว้ก่อน แล้วราคามันก็จะดีขึ้นไป ก็จะได้กำไรนะครับ ก็แม้ว่านะครับตัวนี้โอกาสยังคงยังคงอ่ายังคงมีการติดขัดอยู่กับที่ ADX นะครับอยู่ต่ำกว่า DI ลบแล้วก็ DI บวกนะครับ แล้วก็ยังมีvolume ที่ขายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ราคาก็เลยย่อตัวนะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดนั้นราคาย่อตามจังหวะของเซตนะครับ แต่ว่านะครับแท่งเทียนที่เราเห็นก็ดูเหมือนว่าเลือกข้างเป็นขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ทำกำไรกับนักทุนนะครับ ถัดมานะครับหุ้นขนาดเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับนักทุนต่างประเทศนี่สนใจแต่ในหุ้นขนาดเล็กนะครับ ก็คือ SDC นะครับ SDC ก็รู้สึก sideway มาด้านข้างด้านข้างตั้งนานนะครับ แต่ว่านะครับนักทุนต่างประเทศนั้น เวลาเขาเข้าเก็งกำไรเขาจะไม่รีบนะครับ เขาก็จะค่อยๆค่อยๆเข้าเก็งกำไร แล้วตัวนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะปล่อยให้มัน sideway down ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็รอจังหวะของ เอฟ สี่สิบห้า ของผลการดำเนินงานไตรมาสล่าสุด ไตรมาสที่ สาม แล้วก็ไตรมาสที่ สี่ ถ้าออกมาค่อยอยินดีแล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ก็คือนักลงทุนต่างประเทศค่อยๆเก็งกำไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะไม่ได้สนใจว่าราคามันจะร่วงลงไปเท่าไหร่นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า จะเห็นว่าหุ้นขนาดเล็กนักทุนต่างประเทศเข้าเก็งเข่งเข้าเก็งกำไรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาจะพุ่งขึ้นมา เขาก็จะ ผลักดันและ ทำกำไรได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั่นก็เยอะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลง แม้ว่า volume จะเข้ามาทั้งภายนอกภายในนะครับ ภายในประเทศ สิบสี่ million ภายนอกประเทศ หกจุดเก้าหนึ่ง million นะครับ แล้วก็แต่ เอ ดี เอ็กซ์ ยังคงยืนยืนอยู่เหนือ ดี เอ ลบและก็ ดี เอ บวกนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่รอโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับสำหรับหุ้นตัวที่ สาม ของ Top Net by Volume นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ SUSCO นะครับ SUSCO วันนี้ก็ นักลงทุนต่างประเทศให้ความสำคัญ เข้ามา หกจุด เจ็ดศูนย์ million นะครับ จังหวะกำลังสวยงามนะครับ ของตัวนี้ก็คือ เราจะเห็นว่าราคาพุ่งขึ้นไปแล้วย่อตัวลงมานะครับ โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนั้นก็ยังมีโอกาสนะครับ ยังคงจะทำกำไรต่อไปนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง ชี้ขึ้นและ ยังอยู่ห่างจุดจาก overbought เล็กน้อยนะครับ ราคาของ volume ก็พุ่งเข้ามาเยอะทั้งภายนอกภายในภายในประเทศนั้นเข้ามา ห้าสิบหกจุดสองสอง ล้านนะครับ ส่วนภายนอกก็เข้ามา หกจุดเจ็ด ศูนย์ ล้านไอ million นะครับ แล้วแต่ว่า เอ ดี เอ็กซ์ นั้นติดลบอยู่นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่ ลบอยู่ต่ำกว่า ดี ไอ ลบนะครับ แม้ว่ายังอยู่สูงกว่า ดี ไอ บวกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้ก็คือว่าราคาพุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวทิ้งให้มีชาวดอยอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่า ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับตัว SUSCO นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก มี parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นจุดไข่ปลานะครับ แล้ว เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยังคงชี้ขึ้น ตัวนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งใจออกหรือหรือท้อแท้นะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทน ราคาก็จะค่อยๆยก low ทำ new high ยก low ทำทำ new high ให้กับท่านนักลงทุนได้ต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตัว Q House นะครับ นักลงทุนต่างประเทศนะครับให้ความสนใจแล้วก็ เข้านะครับมี volume เข้า Q House มา หกจุดศูนย์สี่ million นะครับ ราคาก็อยู่ที่ราคา สองจุดแปดศูนย์ บาทนะครับสองจุดสองแปด บาทนะครับ คือไม่มากไม่น้อยนะครับ เขาก็ดูจากการเข้าเก็งกำไรของเขานะครับว่าโอกาสของเขานั้น ดูว่าจังหวะของมันจะ sideway up กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปให้ได้ ก็จะทะลุขึ้นไปถึง สองจุดสามสี่ นะครับ เห็นจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคาจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway ขึ้นไปที่ overbought โดยมี volume เข้านะครับทั้งภายนอกภายใน volume ภายในเข้า สิบเก้าจุดหนึ่งแปด million นะครับ แล้วก็สำคัญคือมี เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่เหนือ ดี ไอ ลบนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญในการที่จะค่อยๆเคลื่อนที่ แล้วก็เก็งกำไรอย่างสวยงามของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้าเกิด เรามีนักลงทุนที่ เป็นตัวอย่างหรือว่านำร่องให้เรานะครับ ดูง่ายๆนะครับ เราก็ดูจาก ในในการลงทุนไม่กี่ตัวนะครับ เราก็ จัดการแล้วก็ วิเคราะห์นะครับจากการเข้าของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นตัว SDC เนี่ยมันเป็นหุ้นขนาดเล็ก นักทุนต่างประเทศก็ค่อยๆเข้านะครับ เขาก็ค่อยๆเข้าไม่กระตกกระตาก แล้วก็พอจังหวะจังหวะหนึ่งก็จะพุ่งขึ้นไป ราคาเขาก็จะทำกำไรมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ถ้าเกิดเขา ขึ้นไป สี่ห้า จุดนี้ก็ กำไรมโหฬารนะครับ ก็ทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็ อยากให้ท่านนักทุนได้ร่ำรวยเหมือนกับนักทุนต่างประเทศ ก็ เก็งกำไรกันเอาไว้นะครับ ก็ฝากท่านนักทุนได้พิจารณาดูนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านสามารถทำได้ร่ำรวยได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกเข้ามาก็จะมีสิทธิพิเศษ เราจะตอบคำถามให้กับท่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็พยายามที่จะตอบแล้วก็ตีแผ่ความเห็นจริงๆตรงไปตรงมาให้กับท่านนักลงทุนได้รับทราบนะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.